การช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุระเบิดคาร์บอมศูนย์การค้าลีการ์เด้นพลาซ่าหาดใหญ่ของศูนย์เยียวยาจังหวัดสงขลาซึ่งอยู่ในความดูแลของสอบต.โดยใช้มติครม.ที่แก้ไขเพิ่มเติมเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยการอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติม สองพัน ล้านบาทในการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้และ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลาซึ่งจากเดิมกรณีเสียชีวิตได้รับ หนึ่งแสน บาทเพิ่มเป็น ห้าแสน บาทกรณีพิการได้รับ แปดหมื่น บาทเพิ่มเป็น ห้าแสน บาทเช่นกันแต่เป็นการทยอยจ่ายเป็นงวดงวด และในส่วนของผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ลีการ์เด้นจำนวนมากได้รับการช่วยเหลือไปแล้วในเบื้องต้นเช่นเดียวกับนางสาวสุกัญญาบุญพร้อมและนางสาวสุนันทาเดชส่งซึ่งทั้งสองคนอาการสาหัสและต้องกลายเป็นคนพิการและยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องเข้าออกโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาอย่างต่อเนื่องซึ่งดำรงชีพอยู่ได้ด้วยเงินช่วยเหลือเบื้องต้นที่ร่อยหรอลงทุกทีผ่านไปร่วมปีไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องทั้งที่ทั้งคู่ยังไม่สามารถประกอบอาชีพได้
ตอนนั้นมีศูนย์เยียวยา ให้ สองแสนตอนนอนโรงพยาบาลสองเดือนนะคะ ให้สองแสนมีลีกาเด้นให้สองหมื่น ก็ จากนั้นก็จำจำไม่ค่อยได้เพราะว่าตอนนั้นใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วแบบ ก็มีจะมีแม่ที่เป็นคน เป็นคนรับอะค่ะ ไม่มีหลังจากนั้นไม่มีเลยค่ะคือเงียบเงียบไปเลยค่ะ เงียบคือไม่ติดต่อไม่อะไรเลย ค่ะ
เหมือนหนูต้องมาเดินเรื่องเอง ยื่นเรื่องเอง ทั้ง ๆ ที่ตัวเองก็แบบไม่ค่อยปกติ เดินก็ไม่ค่อยสะดวก โดนแดดโดนฝนก็ไม่ได้ค่ะ แบบว่ามัน มัน มันทรมานว่าเดินมันก็ไม่ค่อยสะดวกอยู่แล้ว ต้องมาเดินเรื่องเอง อย่างเงี้ย แบบว่าเห็นใจเราบ้าง เห็นใจเราหน่อย เพราะว่าบางทีก็บอกว่าไม่เจอกับลูกหลานตัวเองก็ไม่รู้หรอก ว่า ว่าความทรมานมันเป็นยังไงอะค่ะ
ทั้งนี้จากการติดต่อสอบถามไปยังศูนย์เยียวยาจังหวัดสงขลาปรากฏว่าจะมีการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องแต่อยู่ระหว่างการดำเนินการและได้มีการหารือกับทางสอบต.ในการช่วยเหลือด้านอาชีพให้กับเหยื่อทั้งสองคนด้วย
ซึ่งเรื่องนี้เราทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ศูนย์ปฏิบัติการเยียวยาสงขลาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะยังคงที่จะพยายามที่จะ ขอในเรื่องของงบประมาณที่จะมาในช่วยเหลือในเรื่องของอาชีพเพียงแต่ว่าเราต้องคุยกับผู้ได้รับผลกระทบหรือว่าตัวน้องแนนก่อนว่าน้องแนนสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างหลังจากนี้เนื่องจากน้องแนนยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลการที่จะไปทำอาชีพอะไรนะตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะทำได้แน่นอนเพราะฉะนั้นต้องรอให้น้องผ่าตัดเสร็จหรือว่าเสร็จสิ้นการรักษาของหมอแล้วก็ดูอาการว่าสิ่งที่น้องอยากทำหรือสิ่งที่น้องอยากได้เพื่อที่จะไปทำให้เขาสามารถที่จะมีงานทำเลี้ยงดูตัวเองแล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวได้เนี่ยควรจะเป็นอาชีพอะไรแล้วก็ทำอะไรต้องใช้เงินจำนวนเท่าไหร่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะทางเลขาสบตนะคะท่านทวีเนี่ยไม่ทิ้งผู้ได้รับผลกระทบแน่นอนค่ะ
ถึงแม้ตอนนี้ทางศูนย์เยียวยาจังหวัดสงขลากำลังดำเนินการช่วยเหลือผู้เคราะห์ร้ายทั้งสองคนแต่ต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งโดยยังไม่รู้ว่าโครงการช่วยเหลือทั้งด้านเยียวยาและด้านอาชีพจะได้รับการอนุมัติเมื่อไหร่ในขณะที่ชีวิตของทั้งสองคนก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปเงินที่มีอยู่ก็ร่อยหลอลงทุกทีหากผู้ใจบุญท่านใดอยากจะช่วยเหลือเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายทั้งสองคนสามารถติดต่อได้โดยตรง สุนันทาเดชส่งหรือแนนโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ สอง สาม หนึ่ง ห้า สี่ และสุกัญญาบุญพร้อมหรือการโทร ศูนย์ แปด เก้า หก ห้า แปด เจ็ด สี่ สอง เจ็ด หรือติดต่อผ่านศูนย์ข่าว เอ เอส ที วี หาดใหญ่โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก พนิษฐ์ล่องพนิษฐ์ถ่ายภาพปริยาการามหิโตศูนย์ข่าวหาดใหญ่รายงาน